สวัสดีครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 นะครับนี่คือตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเอามื้อนี้งัวหลายๆครับงามพร้อมด้วยครับมื้อนี้เด้องัว งามพร้อม เดี๋ยวผมได้มา2คลิปต่อไปเป็นคลิปที่3นะครับเดี๋ยวจะเปิดของสุพัฒน์ฟาร์ม
ครับผม
มื้อนี้งามๆเลยนะครับ
สวัสดีครับพ่อ
หวัดดีครับ
ครับผม
สุพัฒน์ฟาร์มจาก
มื้อนี้มีกาฬสินธุ์ยังตลาดครับผม
มื้อนี้มีงามๆนี่
ครับมีทั้งงัวทองทั้งงัวสาวครับพ่อ ตัวนี้งัวทองสูง160สาวท้องแรก มีใบมีหลอดครบครับผมประกันตำหนินะครับ
ประกันตำหนิให้
ตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ตรวจเรียบร้อยรับประกันให้เลย
ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยประกันท้อง 6 เดือน
ประกันให้เลย
แม่นครับ
เนื้อหนังเพิ่นดี
สูง160ครับผมตัวนี้
160ลูกสวงดีหางกันยาว
160
บือเรื่องก็ได้
นอกดีหน้าตาดีครับสวยครับพ่อ
หน้าตาดีสวย
ยกสง่าครับพ่อ สง่าแห้งปวด
เบิดเทอเลอร์เลย
ครับปานงูเอาพูดแล้วพ่อพูดแล้วครับ
บานงู ใหญ่กับใหญ่เด้อยาวกับยาวนี่เด้อ
ทั้งไทยเพิ่นเบิ่งน้ำเลยพ่อ
160บวกนี่ถือว่าใหญ่เนาะ
แม่นครับ ไงครับพ่อไงสีดีเต็มดีครับสีแดงเข้มโบดเต็มดีครับ
ใหญ่ได้ 160 นี่ 160บ่มันธรรมดาเลยครับถือว่าใหญ่สูง นะครับโบดคอดำๆครบเครื่องเลยใหญ่เลยชึบนี่นะครับ
ทั้งไทย ครบเครื่องครับผมไงครับ แต่เบิ่งทั้งไทยเลยครับไงทั้งไทยไงครับ
เอาสมบูรณ์ ใหญ่เลย
เต็มดีครับ
ชึบโอ้บอกใหญ่ เต็ม
ครับ
สมบูรณ์
สมัยก่อนก็แสนขึ้นแล้วพ่อตัวนี้ สมัยก่อนแสนขึ้นครับตัวนี้
เดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
เดี๋ยวนี้เหลือห้องไว้43,000นึงครับ
โอ้ 43,000จากแสนเหลือ 43,000
สมัยก่อนนี่แสนขึ้นแล้วครับตัวนี้
โอ้ ลด 70-80% 70% พอดีนี่
แมนครับ
ชึบ
แต่ก่อนนี่แสนขึ้นแล้วครับตัวนี้
43,000เนาะ
แมนครับห้องไว้ต่อรองได้พ่อ
ต่อรองได้เนาะจากสุพัฒน์ฟาร์มเนี่ยต่อได้นะครับเด้อ
แมนครับว่าไก่กระส่งกันฟรีครับผม
นาเลี้ยงครับนาเลี้ยงเด้อนี่เด้อ
ผู้ใดหางัวทอง
รับประกันใน
งัวใหญ่งัวงามเขาเลี้ยงนี่คืออย่าพลาดครับตัวนี้อย่าพลาด
พลาดบ่ได้เลย
หายากครับงัวยังสิหายากครับงัวสาวทองแรกพ่อ
หายากเด้ในตลาด ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
ในตลาดมีตัวเดียวนี่ครับ
มีตัวเดียว
แม่นครับมีตัวเดียวประกันเลยครับว่ามีตัวเดียวครับ
แม่นอีหลีได้หมดตลาด หมดตลาดนี่มีตัวเดียวแหละครับเอาเป็นตะเลี่ยง
มันไงมันงามมันสีแดงเนี่ย
หายากครับ
ครับผม
หายากเลยนี่ 43,000เนาะ
ห้อง43,000บ่ต่อรองได้อยู่ครับ
ต่อรองได้
แมนครับพ่อ
ตัวใดอีกครับบาทนี่
แต่ซุ่มนี้น้องมาจับ เดี๋ยวพ่อย่างผ่านทางผมครับ
โอ้ ตัวนี้เด้อ <laughs>
กระมัง
อ้าวตัวนี้แม่สาวหรือมั้งนี่ แม่กับลูกบ่
พ่อครับอันนี้พ่อ ไอ้ตัวนี้เป็นงัวแยกลูกครับพ่อ
โอ้ตัวนี้แยกลูก
แยกลูกสูงประมาณ
โค้งโค้งนี่เนาะ
ครับงัวโค้งสูงประมาณ 147ครับ
งัวโค้ง 147โค้งโค้ง
ลึกๆนะครับงัวลูก2ตัวครับ
ว่าตัวทั้งไตเป็นบ่ได้ขี้ไล่หางกันยาว
ครับผมลืม ถามว่าผู้ใดหางัวไปขุนไปยังในได้การพ่อ
ผู้มักงัวโค้งก็มีเด้
ครับห้องมาหลายที่พ่อตัวนี้
โค้งโค้ง เท่าใดแล้วครับ